สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้านารีจะมาแนะนำวิธีการทำแป้งข้าวเกรียบมันม่วงค่ะ น้านารีก็จะใส่เนื้อมันม่วงต้มลงไปบดให้ละเอียดค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเทียมพริกไทยแล้วก็เกลือนะคะ ที่โขลกรวมกันจนละเอียด แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ มันม่วงยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปได้เลย ใช้น้ำตาลทราย 8 ช้อนโต๊ะค่ะ พอจะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่แป้งมันลงไปค่ะ แป้งมันที่ใช้ก็ใช้แป้งมัน 700 กรัมนะคะ เทใส่ลงไป 700 กรัมใส่ลงไปทีเดียวเลย แล้วก็รีบคลุกให้เข้ากับเนื้อมันม่วงค่ะ ร้อนมากนะคะ ต้องใช้ช้อน นวดแป้งไปก่อน ก็น้ำต้มมันม่วงนี่แหละค่ะ เติมลงไป นี่สีสวยเลยเห็นไหมคะ เริ่มจะนวดไม่ถนัดมือแล้วลอง ใช้มือดีกว่า ก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ร้อนแบบทนได้ ใช้มือถนัดกว่านะคะ ก็เติมน้ำต้มมันม่วงลงไปเรื่อยๆค่ะ ยังมีเนื้อมันม่วง หลงเหลืออยู่ ก็เติมน้ำลงไปค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้ว แป้งเริ่มจะจับตัวเป็นก้อนแล้ว ใช้แป้งมันอยู่ที่ 700 กรัมนี้น้านารีนวดกำลังดีเลยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าใช้แป้งมากกว่านี้นวดไม่ไหวค่ะ ก็ต้องใช้เวลานวดพอสมควร ใช้แรงเยอะนิดนึง แล้วก็ร้อนมือด้วย เดี๋ยวขอตัดภาพนิดนึงค่ะ อ้าวขอนวด2มือเลยนะคะ มือเดียวเนี้ยลงไม่ไหวอะค่ะ พอแล้วค่ะ ได้แล้วจับตัวเป็นก้อนดู นี่ค่ะ ทำแป้งให้เป็นก้อนโอเค แป้งไม่ติดมือแล้วค่ะ เดี๋ยวจะปั้นเป็นก้อนนะคะ เราจะหยิบแป้งขึ้นมาค่ะทำให้เป็นก้อนยาวๆและนำใบตองมาห่อนะคะ ห่อด้วยใบตองนี่ดีนะคะ ใบตอง เป็นธรรมชาติเวลานำไปนึ่งโดนความร้อนเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารเคมีละลายมาติดเนื้อแป้งนะคะ แล้วก็การที่ห่อด้วยใบตองแล้วก็นำไปนึ่งเนี่ยทำให้แป้งข้าวเกรียบเนี่ยมีความหอมด้วยค่ะหอมกลิ่นใบตองนี่ค่ะ ก็วางเป็นยาวๆแบบนี้ จากนั้นก็ห่อเลย ห่อง่ายๆค่ะนี่ ก็ใช้มือคลึงไปด้วย นี่แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปวางในซึ้ง เตรียมจะนึ่งต่อไปนะคะก็ทำแบบนี้ไปจนหมดเลยค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีก นี่ค่ะคลึงได้แบบนี้แล้วก็ ห่อ แค่นี้เองค่ะเสร็จแล้ว ใบตองที่เหลือนิดหน่อยอาจจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้ค่ะ นี่ให้ดูตอนที่วางในซึ้งนะคะนี่ นะคะเดี๋ยวจะมีอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นซึ้งชั้นที่2ค่ะ ทำแป้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะจะใช้เวลานึ่งประมาณ 45-50 นาทีนะคะ ไปนึ่งกันเลยค่ะ นี่เป็นแป้งข้าวเกรียบมันม่วงที่นึ่งสุกแล้วนะคะใช้เวลานึ่ง50 นาทีค่ะ วางไว้ให้เย็นตัวแล้วก็แกะใบตองออกได้เลย อันนี้น้านารีแกะให้ดูนะคะ หลังจากที่เราแกะใบตองแล้วนะคะเราจะแช่ตู้เย็นเอาไว้1 คืนค่ะ ก้อนแป้งข้าวเกรียบมันม่วงก็จะแข็งนะคะหลังจากที่แช่ตู้เย็นเอาไว้1 คืนหลังจากนั้นเราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆเดี๋ยวคลิปต่อไปนะนารีจะแนะนำวิธีการทำข้าวเกรียบแบบคลิปเต็มๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ